จ้ะพี่น้องจ๋ามาค่ะกินตำป่าพี่น้องจ๋านี่ตำป่า
ปะทะ
ปะทะกับตำกุ้งสดนะคะ จวดจ้าดกันไปเลยค่ะเดี๋ยวเอียงใส่ก่อนเอาให้แม่อายุกินด้วย แม่อายุกินอะไรคะน้าหมูกรอบ
อย่ามาเว้า
ไม่ใช่สิ
หมูกรอบ
อ่ะไม่ใช่หมูกรอบสิกะเพราหมูกรอบ
หมูกรอบ
คะน้ามันหมู
หมูกรอบวิญญาณกันนะ
หมูเนี่ย เออผัดหมูกรอบพี่น้องจ๋าปกติใส่คะน้าแหละแต่ว่า แม่อายุ มาค่ะพี่น้องจ๋า จวดจ้าดกันเลยค่ะ จะเสียบปะค่ะ กุ้งสดเนี่ยฝีมือค่อยเองค่ะ แต่ตำป่าเนี่ยฝีมือแม่ค้าค่ะซื้อมา มาค่ะจวดจ้าดพี่น้องจ๋า
เพราะว่ามัน ใครได้ไปนี่คือเอาไปกินเลย
มันสุกได้ใช่ไหม
มันพร้อมทานแล้วแต่ว่าบ่แม่นว่าจะเละตุ้มเป๊ะนะหรือมัน
โอเค มันเดือง
มันหามแล้ว มันแก่ ค่ะอีพออยู่นะ
แก่แล้วก็แก่ใช่ไหม ค่ะพี่น้องค่ะจวดจ้าดน้ำกันค่ะ แต่เบิ้งคักๆค่ะ ตำป่าค่ะปลา ตำกุ้งค่ะเพราะว่ามีแต่กุ้งจริงๆค่ะ ท้ากันของเรา เพราะว่าจะบ่ได้ดื่นไว้สิ
อืม
เจ้าบ่ไว้เนาะความหมาย
หงุดหงิดมันเนาะ
จะไม่ไหวอ่ะ
เขาเจ้ามีพี่น้องหลายคนเด้อ
สิได้คนอยู่หรอกคือ
ป้าลิเกเท่าไหร่ก็8 70,000
70,000
น่ะแต่บ่แม่นน้อยเลยเด้
มันไม่หน่อยอ่ะวงใหญ่ๆวงดังๆเลยแหละ
เต็มวงเลยละมั้งเลยนั่นน่ะ
วงดังเต็มวงวงใหญ่ ตอนนั้นเขามาอันนั้น51,000ไปอยู่คือเขาซอยรุบัตเนี่ยตอนซอยหาอาม่าน่ะคนไปอยู่คน180,000ก็จนไปเบิ่งเนี่ยบางซอยหาเนี่ยนะ บอกง่ายซะถึง ตั้งแต่บุญน่ะหลายๆปีขึ้นหลังพุ่นน่ะเอา4-5 ปีขึ้นหลังเนาะ180,000คนน่ะหลายคักหลายเนี่ยพอวงดังพอ70,000เต็มวง
แต่ว่าคนบ่หลายเขาก็มักเบิ่งลิเกจังว่าล่ะ อืม
คน180,000ยังบ่พอร้านค้า180,000อีก คนหยังคือได้180,000บ่ติ เพราะว่า วงมันดังแล้วเขาก็มักเบิ่ง เอามือกันเลยพี่น้องเอ้ย เอาสงสารแต่แม่ปลาบู สงสารอีอ้วนเนาะ นอนอยู่ข้างหลังแม่นะ
นอนไหนนอนไหนอยู่เนี่ย ก็นอนได้อยู่
เอาหลากทางไปเนาะ
บ่ถามก็นอนได้เนี่ย
อันนี้ตำป่านะคะ อันนี้ตำกุ้งสด
โอ้ย บ่ไหนกินอีไว้สิหลับแล้วเนี่ย <laughs> กูกินข้าว
ลงตายังไว้ดิ
เออ
มันได้ไปใส่อยู่เขาหันได้เครื่องอยู่พี่น้องลงตาละ นี่แหละคันเมื่อยไปอยู่
โอ้ยเมื่อคืนข่อยนอนตั้งแต่ทุ่มกว่า บ้านหนึ่งสองทุ่มมาเป็นแค่
เงียบกริบอยู่กันยังวะ
อืม มื้อก็สิบ่ขึ้น
ลมเลยพี่น้องเอ้ยลมหนาว บ้าน21องศา
ถ้าอยู่พอทน
21องศายังเริ่มเย็นพี่น้อง กันมา18 19ลงเขาว่าเขาก็ลูกแน่นอน มันแปลกปกตินะพายุ ปกติน่ะ13องศานี่คือเจี๊ยบมา21นี่พี่น้องเอ้ยหนาวถือว่าเย็นน่ะนะ
มันแม่นหยังหรอก
โลกมันแปรปรวนครับว่า
บ่ ฝนมันตกแล้วมันก็หนาวแล้วมันก็
เนาะมันดับสภาพบ่ทันได้
เลยเย็นไงอืม
แบบว่า เย็นผลอยู่แล้วเนาะมันก็มาเปลี่ยนสภาพก่อนน่ะ
ลองเบิ่งฝนนี้โดนแล้วค่อยมาหนาวน่ะ
เดี๋ยวพอด เริ่มหักน้องลูก พัก ประยุกต์ให้พัก ก็กุ้งไป พักไม่ใช่อันสองอันประยุกต์
เอาไว้จะปลูกต่อ
ก็กุ้งก่อนเด้อ กุ้งมาใส่ก่อน กุ้งโสะค่ะกุ้งโสะ เอา อยู่ก็ใส่แบบโอ้ยเนาะ กุ้งโสะ
เพิ่นไปสายของเพิ่นก็บ่มาเล่นน้ำหมู่
ไอ้
อ๋อเหรอ
บ่แม่นของ แม่นบ่ได้ มาห้องเขาสกปรกเขาดูบุหรี่ เป็นแม่นเองหรอกว่ะ ตามมาซื้อ เอาลืมไป ได้ในพันเปียให้กล้อง มันตอนไม่ลืมพี่น้องไปได้ในกล้องเนาะ ว่าเนาะ อันนี้น่ะเข้มข้น อันนี้จ้อยเลยนะพี่เนาะ จ้อยเลยแบบว่า ปลาแดกนะ ตอนนี้น่ะ กินกันสองคนเนาะ เสียสองตำอันตำเองซื้อเพิ่นตำปลา ตำปลาปะทะตำ กุ้งสด ครึ่งกิโลค่ะตำกุ้งสด ไปหมู่บ้านนี่แหละเขาเลยไปซื้อมาถุงนึง ก็สั่งกิโลให้เบิ่งเลย มันสั่งกิโล หัวมันกุดน่ะก็สั่งกิโลเขามาแกะไปอยู่
ไปตลาดน่ะเหรอ
มาเทศ ก็เอามาขายถุง130
อืม
ไม่มาเขาขายถุง100บ่ว่าค่าดอกค่าก็ถือก็หิวเนาะ
อืม
ค่าน้ำมูกน้ำมัน กลุ่มเขาเลือกเขาตักกันนะไปเลยหัวมันหลุด
ข้อยจะมักหัวหลุดข้อยมักมัก
มันจะมาไหนมาแกะเนี่ย
แม่นเอามาหยังเอามาก็บ่กินอยู่แล้ว
มาแกะให้เขา มาแกะให้เขา
อืม บัดที่ว่าเอามาให้นั่นน่ะเออเอาเจ้าอยากได้เจ้าก็ซื้อเอาเลยมันมีหัวแม่นบ่ก็ข้อยบ่อยากได้หัวข้อยอยากได้แต่โตมัน
ขี้ข้านแกะ เนี่ยนะโอเคเลยนี่ก็มีแต่เนื้อมันเนาะบ่อยู่
โคตรมักเลยเป็นไปได้ให้เลือกนี่ข้อยเลือกสิเอาแม่มัน
แกะหัวออกให้เนาะ
อยากดึงหัวออกนั่นว่ะ
แกะไม่ค่อย
ผู้ใดว่าอั่นกุ้งหัวหลุดหัวหลุดนี่มัก มักกว่าหมู่เลย อันคือจั่งอั่นผลไม้รากไม้นั่นน่ะ เขาว่าสดสดอั่นจนใบไม้ติดมานำนี่ แล้วเอา ใบมันเออ
ใบไม้
สิเอาไปสดหาสิแตกอิหยังซั้นดอก
โอ้ยจะบอกไงถ้าบางคนนี่มันกินรสพวก มันจะเตือนไว้มัน
เพื่อ
มันสดอยู่บ่ถามสดอยู่บ่ มันสดอยู่บ่ อ๋อ เนี่ยทำไมไม่กินอันกิ่งก้านมันนำ
หมูหมากาไก่กัน
ประยุกต์ข่อยผู้หนึ่งที่บ่มักซื้อหมักสมก็บ่มักซื้อสด บ่แม่นว่าบ่มักซื้อเส้นบ่แม่นแบบนั้น ทำไมบ่มักแบบเขาเก็บมาใหม่ๆอ่ะ
อืม
มาว่าลืมต้นเขาว่า
อืม
คือหมางนเด้อ กินแบบว่า ไปจับเบิ่งดิ ไม่หมายความว่ามันสุก ว่าให้ลืมต้นนะ
อัน หมูหมากาไก่นี่คือกันสดบ่
คือบ่ข้าม
สดบ่สดนั่นเจ้าก็เอาไป
คือบ่ขาข้ามปีเนาะ
ผ่านความ เจ้าก็เอาไปผ่านความร้อนเออนั่นล่ะความหมายของข้อยน่ะเจ้าก็เอาไปผ่านความร้อนอยู่คือเก่าเลยไปซีเรียสอิหยัง
ไปปิ้งคือเก่าไปทอดคือเก่า เอาไปปิ้งไปต้มคือเก่า
เป็นบ่ไล่มันเข้าไปในท้องโลด
เบาไงซะบ่อยู่บ่แต่มันจะเน่าอ่ะ
แม
เอามาเหอะ
่น บ่แม่นว่ายังเขียวปีจั่งซั้นน่ะมัน
เนาะ ขอแต่อย่าเน่า ข่อยเอาได้เบิดนี่แหละ อันนี้งานศพเนี่ยทอดกฐินทอดผ้าป่าทอดอันนี้บังสุกุลนี่เนาะ
สิมีหยังงานอันนั้น ขายของก็สิมีแต่ลูกชิ้นตั๊ว
ลูกชิ้นแมงทอด
180,000
ทุกอย่าง ลูกชิ้นแมงทอดแล้วแบบจะไปหาแมงกินแมงนะ ข้างโคก
เอาจั่งซี้เอากระดาษไปนำ
เป็นหยัง
ไปจดเบิ่งว่าร้านใดร้านไว้ <laughs> เพราะว่า
มันมีจักร้านเด้
เพราะว่าลูกชิ้นมะ
ด้าน 180,000 เนี่ยเนาะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปยาวเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะ